เมนูข้าวหมดหม้ออีกแล้ว แกงคั่วหมูใบชะพลูหอมๆ แบบนี้เลยจ้า หน้าตาสีสันสวยงามนะ อันดับแรกก็เก็บใบชะพลูจากหน้าบ้านมาล้างทำความสะอาด หั่นเป็นเส้น เนื้อหมูก็หั่นเป็นชิ้น พริกแกงเผ็ด พริกแดง แล้วก็นมข้นจืด อันดับแรกก็ใส่เป็นพริกแกงลงในกระทะ ตามด้วยน้ำมันพืช คั่วผัดให้หอม แล้วตามด้วยหมูที่เราหั่นชิ้นไว้ลงไปผัดให้เข้ากันกับเครื่องแกง เติมน้ำนิดนึงนะจ๊ะ ให้ได้น้ำแบบขลุกขลิกขลุกขลิก พอหมูกึ่งสุกกึ่งดิบเราปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็เกลือป่น ผัดทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันจนเนื้อหมูสุกดี จากนั้นเราก็จะนำใบชะพลูที่เราหั่นฝอยลงไป ผัดให้ใบชะพลูสลดแล้วก็ส่งกลิ่นหอม ชิมรสให้ได้ตามใจชอบ ตามด้วยนมข้นจืดหอมๆ ยั่วๆ นัวๆ แบบนี้เลย นี่ได้สีสันสวยงาม เติมพริกซอยลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงคั่วหมูใบชะพลู นี่ถ้าใครยังไม่เคยกินไม่เคยทำต้องลองนะ เมนูนี้รับรองข้าวหมดหม้อแน่ๆ เลยจ้า ทำง่ายนะคะ แถมยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะ จากใบชะพลูจ้า ยั่วๆ เลย